ถ่ายวิดีโอ
ตัวไป เอาหรือเปล่า เออเอาแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง ถ่ายยัง
กูถ่ายแล้ว
ครับ
เออครับ
ก็จะ
หันหน้ามากล้องครับ
อืม ตัวนี้จะเป็นบอร์ด Arduino Leonardo
อ่า
อ่า โดยผมทำให้มันแบบ emulate เป็น เป็นคีย์บอร์ดเอาไว้มาเล่น เล่นเกม
อืมเล่นเล่นเกมโง่ๆนะครับ
อืม แต่ว่า มัน จอยผมไม่ธรรมดาก็คือจะใช้แอปในการ control
อือฮึ
ผ่านค่าบลูทูธเอ้ยไม่ใช่ส่งผ่าน
อืม
เกมโง่ๆ
บลูทูธ
อ่า
ไอเทมโง่ๆด่านโง่ๆผู้เล่นโง่
อือฮะ เดี๋ยวจะ ไปสู้กับมันให้ดูครับ
เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยครับ
ๆเกม
ตอนนี้ยังค่อนข้างคุมยากอยู่ เพิ่งทำเสร็จเมื่อคืน
มึงไฟกับตัวเวลหนึ่งกูไหม
นะ
มึงไฟกับตัวเวลหนึ่งกูไหม
เดี๋ยวไฟกับมันก่อน
มึงก็เอาหัวออกส
โอ้ย
ิ
มึงอย่าบังสิ
ฟังอะไรของมึงมันอยู่ตรงพื้นมึงโดดทำไม
โอ้ย
นี่คือไอ้ที่มันควบคุมครับ
ไอ้เหี้ย skill เหี้ยอะไรวะ
ปั่นทำไม
เดี๋ยวสับสน skill มันไม่เหมือนคีย์บอร์ดเว้ย
มันอยู่ตรงนี้มึงปั่นตรงนี้เนี่ยนะ
เดี๋ยวเพิ่ง
วาย
เอ้ย buff ก่อน buff ก่อน buff เอา
มึงปั่นใคร
เดี๋ยว เดี๋ยวมันยังไม่ชิน ทำไม
มึงจะถ่ายใหม่ไหม
เออ แค่นี้แหละ
แค่นี้ใช่ไหมครับ